Hello my friend, welcome to MadamLin lifestyle มาดามหลินไลฟ์สไตล์ Channel นะคะ มาอีกแล้วออกเดินทางตอนกลางคืนอีกแล้วนะคะ ขณะนี้เป็นเวลาเที่ยงคืนกับอีก สิบเอ็ด นาทีนะคะ ก็มารอรถตู้ค่ะ เตรียมตัวจะไปงานฉลองครบรอบ ยี่สิบห้า ปี บริษัท zhulian ประเทศไทยจำกัดนะคะ งานจะจัดพรุ่งนี้เช้าคือวันที่ เก้า นะคะ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แต่ว่าเราจะต้องเดินทางไปถึงก่อนตีสามนะคะ ประตูบริษัทเปิดตีสามเพื่อที่จะแจกกระเป๋าผ้าพร้อม คูปองลุ้นรางวัลใหญ่นะ มีรถยนต์ มีสร้อยคอทองคำนะ ต้องไป ต้องไปให้ถึงตีสามค่ะ รถตู้ก็เลยนัดกันนะคะว่าให้มารอรถที่สถานีรถไฟหลักสี่ เวลาประมาณเที่ยงคืนนะคะ แต่ว่าเราก็ต้องรอนะคะ เพราะว่ารถตู้อ่ะเขาทยอยรับแต่ละจุดมานะคะ เดี๋ยวมาแล้วค่ะ เดี๋ยวต้องไปแล้วนะคะ เดี๋ยวจะบอกเรื่อยๆนะคะ